เราจะไปทำพาสปอร์ตของเจเดนนั่นแหละ
กิน
น่าสะสมสติกเกอร์การอึนะคะ เข้าห้องน้ำเต็มแล้วนะคะ
อุกา
ค่ะ ชอบไหม ไปอีกนะ เอาหนูว่าเซา
ป๊า
หนูว่าเซาคนนู้น
ป๊าป๊า
Ja. Eh, what's that now? Hi, du cool.
เอาบอกฮ่า
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะปุ๊บปุ๊
น มาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง
มาเดีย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 มากาวากาว
อยู่กับเจเดนเจเดนจะร้องเพลงเหรอ มาอยู่กับพวกเราช่องอะไรครับ
ตุ้มบา
ช่องแห่งความวุ่นวายนะคะ
มาแล้วบอกตุ้มบา
Phakdi Manee family ค่ะ
ปักกี้กักกี้กูซีบาบู
เอาสีอะไร เอาสีอะไร ที่จริงหนูไปโรงเรียนก็ได้มั้งถ้าพูดมากขนาดเนี้ยนะ
เลียเลียวากาวากา
มิลาน่าไปโรงเรียนนะคะ ส่วนเจเดน
เลียเลีย
เจเดนไม่ได้ไปเพราะว่าป่วยนิดหน่อยค่ะ
ปอยใบ
ป่วยนิดหน่อย
ใบปอย
แล้วก็เราจะเรามีนัดไปทำพาสปอร์ตกันนะคะ
แม่ครับ
ครับ
มาลายจะเรากินมาลายจะเรากินพาสปอร์ต
แล้วอะไรคือโพสต์บอร์ด
แม่กินมันนั้น
กินอะไรอ่ะ
กินพาสปอร์ต
มันคืออะไร
ที่แม่บอกว่าเสีย
เราไม่ได้กิน เราจะไปทำพาสปอร์ตของเจเดนนั่นแหละ
กิน
มันไม่ได้เอาไว้กิน มันเอาไว้บินไปไต้หวัน ไปประเทศไทยจะไปไหมหรือจะไม่ไปอยู่กับป้าป่ากับโอมา
เย้
ไปไหม
ไป
เออ ไปวันนี้ก็ต้องไปทำนะคะ คือจังหวะ
วกวกวก
คือเราซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วจองแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเด็กสองคนไม่มีพาสปอร์ตไทยนะคะ เอาง่ายๆคือเขาไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเขาแค่มีเชื้อชาติ มีเชื้อไทย มีเลือดไทย แล้วก็ซื้อแล้วเรียบร้อย แต่ว่าด้วยความที่เด็กอ่ะไปนานรอบนี้นะคะ ไปนานกว่า สามสิบ วัน ไปนานง่ายๆไปนานกว่า สิบห้า วันตามกฎหมาย แล้วก็ก็เลยต้องทำวีซ่าเข้าประเทศไทยนะคะ แล้วเขาก็ต้อง
เขาประเทศไทย
ใช้การตั๋วเครื่องบิน เขาเรียกว่าอะไร รหัสหรืออะไรสักอย่างในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ
ใส่ตามู ซา
เจเดนให้แม่เล่าให้ทุกคนฟังก่อน โอเคไหม มันฟังไม่รู้เรื่องเพราะเจเดนเสียงดัง
เอา
โอเค
ป๊าป๊า
โอเคไหมครับ
โอเคป๊าป๊า
เออป๊าป๊าแล้วก็โยฮันก็เลยได้ไปเช็คในแอปนะคะ แอปที่เราซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ ก็เลยรู้ว่าเขาอ่ะต้องมี คือเขาบอกว่าของเจเดนอ่ะมันมีปัญหา พาสปอร์ตเจเดนอะ เพราะว่าคือเรามิวกับโยฮันนะเราไม่ได้คิดเราคิดแค่ว่าเราจะกลับมาถึงเนเธอร์แลนด์มกราแล้วพาสปอร์ตหมด เดือนกุมภาเอ๊ะไม่เดือนเมษาเราคิดว่ามันน่าจะพอ แต่ว่าที่จริงแล้วคือทางกฎของสายการบินนะคะต้องมีอย่างน้อยอ่ะหกเดือน ก็เลยรีบนัดนะคะเพราะงั้นเพราะไม่งั้นเราจะขอวีซ่าไม่ได้ก็เลยรีบรีบนัด ก็เลยได้วันจันทร์เพราะว่าตอนนั้นเราดูเอกสารคือเราดูวัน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 เสาร์ที่ว่าจะขอวีซ่าเนาะ ก็เลยนัดวันจันทร์แล้วพอดีจังหวะจะได้ไม่สบายก็เลยให้เขาหยุดไปเลยจะได้มิลาน่าก็ไปโรงเรียนเดี๋ยวก็ไปรับพอรับมิลาน่าเสร็จแล้วก็พาจะได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำพาสปอร์ตกันนะคะพาสปอร์ตที่นี่ทำที่อำเภอนะคะไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีแบบบ้านเราที่มีเป็นจุดภาคเหนือเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยกรุงเทพอย่างเงี้ยนะคะไม่นะคะเพราะว่ามันมีแบบที่อำเภอเราเลยทำได้ที่อำเภอนะคะ
ช่องใหม่ แชมพู
อ่ะเล่นจะเล่น
กาวกาวเอ๊ะ
เสร็จแล้วเล่น
แม่เป็นนกแม่เป็นนกแม่เป็นนก
ช้างแม่หมดแล้วแม่เป็นนกเหรอ นกบอกนกเป็นนกใช่ไหม
อะ
นกบอกไก่เป็นอะไรลองทายดู
แม่เป็น
นกบอกไก่เป็นอะไร
เอ๊ะ
นกบอกไก่เป็นอะไร
เอ่อปีปี
ตัวอะไรคะ
อืม
หงส์ เจเดนกับหมิวนะคะไปเลือกของขวัญก่อนไปรับมิลาน่าที่โรงเรียนเพราะว่ามิลาน่าสะสมสติกเกอร์การ อึนะคะเข้าห้องน้ำเต็มแล้วนะคะก็เลย หาซื้อของขวัญให้มิลาน่ากัน
Wow!
อะไรเอ่ย
Oesa.
เอลซ่า ชอบไหม
Zo. Je achterkant zo. Wauw, zeg. Oesa. Zeg. En naar de onderkant.
เจเดนแค่จะช่วยเฉยๆมิลานะ
Wow. Wow, zeg. Oesa.
ขอบคุณค่ายังคะ
Zo.
ขอบคุณค่ายัง
Oesa.
ทำมือยังไงคะ
Oesa.
ทำมือยังไงคะทำมือด้วย
Oesa.
นานะทำมือยังไงคะมิลานะขอบคุณค่าทำมือยังไงคะ
Nana. Zeg wel.
ยาแล้วทำมือยังไงคะ
Oesa.
ทำมือด้วยค่ะ
Oesa.
ค่ะ มิน่าเป็นอะไรนะครับ เป็นอะไรเป็นอะไรนะ
Oesa.
เอลซ่า
Oesa.
โอ้โห ชอบเลยเหรอ ไม่เคยเปิดให้ดูเลยนะเอลซ่าแต่รู้ว่าจำมาจากไหนไม่รู้แล้วมีครั้งหนึ่งที่ไปงานวันเกิดเขามีเอลซ่ามานะคะก็โหจำมาตั้งแต่วันนั้นเลย ซ่าขาไปโรงเรียนสนุกไหม ชอบไหมไปอีกนะ เอ้า <laughs>
Moet je niet doen?
ไปไฟ
Lijkt wel of je geoefend had.
<laughs> อร่อยไหม พี่น้องสองคนนี้เหมือนกันนะคะก็คือกินทีละอย่าง แต่ต่างกันตรงที่มิลาน่ากินไส้กรอกฮอทดอกก่อนจะได้กินขนมปังก่อน
เด็กทำด้วย
Wat gebeurt daarop, hoor?
K B B B ไก่ ไก่มาดู มาไก่ อี
ช่วยแม่ทำอะไรครับ ปอกอะไรครับ
ปุก ไก่
ไม่ใช่ไก่ลูก
ไข่
เนี่ยไข่อะไรครับ ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
แล้วหนูกินไหม
ใช่
กินเหรอ
ทำยังไง
เนี่ยกินอันนี้ไหม ทำไมนะน้องก็กินนะแต่น้องไม่กินสีแดงข้างในน้องกินแค่สีขาว
อ้าว
กินไหม
ไม่
ไม่เอา
Eh, wat is dat nou?
มันใช่เหรอ
<laughs> กินเหมือนกระต่าย อร่อยไหมครับไก่อร่อยไหม
น้ำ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 
อร่อยไหมคะ
แม่
ครับ เป็นกระต่ายหรือเป็นหมู
Ja.
เป็นอะไรนะ
น้อง หมา
จ๋า
นะ
Ben je moe?
ไหม น้ำนะคุณไหน
เป็นกระต่าย โอเค
เอาไก่ Perfect.
เนื้อยังไม่หมดเลยลูก
Ông bà cây.
Uh, what's up now?
À, sao mà mấy? À, cây. À, cây.
ป้าปาอร่อยไหม
Bà cây.
ไม่เอาแล้วก็วางไว้
Lekker.
Cây.
ลูกวางไว้ นะก็
Ba, ba,
หนูว่าซอส
Oh.
หนูว่าซอสคนนู้น
Jawel. Ja.
โยฮันเพิ่มแม็กกี้นะคะมันเค็มไม่พอ มันเผ็ดอย่างเดียว
Konijn. Zo hè. Ga je dat met je neus zo?
<laughs>
Ken je dat?
อย่าเอาไม่ได้ได้ไหม <laughs> ทำยังไงนะทำยังไงนะ จมูกอะจมูก
Ừ. Ừ. Ba,
Zo?
ba,
Ja? Eh, what's that now?
ที่รัก
Mhm.
ไข่ลูกเขยอร่อยไหม
Leuk hè?
Ừ.
Kan je zeggen?
Eieren van mijn schoonmoeder, toch?
Ja. <laughs> ไทย
Wat?
ไข่ลูกเขย
Ga je ook in?
ไก่อร่อยไหม
ไม่
อิ่มมากลูก
Hm?
ไปกินยานอนนะ
Wat heb je?
ทุกไป
Hoofdpijn.
กินดีนะ อร่อยนะคะข้าวผัด คือเผ็ดแต่ไม่เค็มยืนยันผัดอย่างเดียวแต่ว่ามากินกับน้ำซอสไข่ลูกเขยอร่อยเลย น้ำซอสหนูซื้อสำเร็จเอาเนาะไม่ได้ทำเอง แต่ว่าอร่อยง่ายส่วนเจเน่ตอนแรกถามเจเน่นะจะเอาข้าวต้มไหมเจเน่ก็ไม่กินจะกินซุปไหมไม่กินเจเน่ไม่ค่อยชอบซุปหรือไม่กินข้าวต้มอะไรแบบนี้นะ ก็เลยถามก็เลยบอกเขาเอามีไก่ไหมน่ากินไหมเขาบอกว่ากินน่ากินได้แค่นั้นแหละก็ไม่เป็นไร กินน้ำเยอะๆก็เอา อะไรคะ จะอิ่มตามที่อะไรพี่เขาไม่สบาย
น้ำปีไม่ได้
อะไรนะ
น้ำปีไม่ได้
มันปิดไม่ได้
ไม่
ปิดอะไรอ่ะ
ได้ปีไม่ได้
อืม ไปโรงเรียนอีกเนาะพฤหัสอ่ะ
อื
โอ้โหคิดนานจัง
ม
เท่าไหร่อ่ะ
ไว้เสียงดังเตอ
เออไม่เห็นนาน
Anders ga je naar gang.
Daarna zachtjes.
Anders ga je naar gang.
เมน่าเป็นอะไร
เสียแล้ว
เสร็จแล้ว เป็นอะไรคะไม่ใช่เอลซ่าเหรอ
Leuk.
ว่าอะไรตุด กินหมดไหมที่รัก
หมดแล้ว
อิ่มไหม
Nee.
แม่ต้องเมีย
Nee.
Nee, maakt niet uit. Is goed.
No, no.
น้องปอกนะน้องปอก จะตกเก้าอี้ หนูเพิ่งกินยาไปไงลูก หนูต้องนอนจะได้หาย